และทางที่ไปก็ออกไปมองเธอเชียงใหม่ชนะแล้ว เชียงใหม่ชนะแล้ว
ไม่ชนะแล้ ว เอาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดี
พบกับพวกเรา
Show Ball Chiangmai
เชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยกันนะฮะนะแฟนบอลเชียงใหม่เต้นเลยนะเนี่ยเต้นทำไมเนี่ย
มีความสุขมีความสุข
ทำไมเนี่ย
ก็ ในเทปนี้ก็เชียงใหม่พบกับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด เป็นไงบ้างผล
ก็ผลแจ้งผลเลยดีกว่า
เราชนะ 2-0 สุดยอด
2-0 เราชนะ 2-0 นะครับ
ผมกับเบิร์กกันเลยเนี่ย มีความสุขกันมากนะครับคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมมีความสุขกันด้วย
เทปนี้เป็นเทปที่ 14 ฮะ
14 นะฮะต้อนรับเข้าสู่ Show Ball Chiangmai นะฮะเราเพิ่งดูบอลกันเสร็จเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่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 
ยังอยู่ที่เดิมนะครับร้านกล่องใช่ไหม
ฮะ
เห็นตรงนี้นะครับ นะเป็นไง
ก็สบายชิล
ชิล ชิลชิล
โลกสวยได้
โลกสวยนะสวยนะฮะเอ้าต้อนรับกันด้วยแล้วกันเนาะเหมือนเดิมนะฮะรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนาะ
อ่าฮะ
ไปกับเราตามไปกับเรา
ติดตามข้อมูล อัปเดตข้อมูลโชว์เรื่องราวดีๆของสโมสร
ครับผม
Chiangmai FC
อย่างเช่นเทปนี้นะฮะ ออกไปมองฟ้าและน้ำที่กว้างใหญ่2-0
ฟ้าน้ำที่กว้างใหญ่
2-0
2-0 2-0
เชียงใหม่ชนะแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเป็นไงก็เดี๋ยวติดตาม ช่วงต่างๆในรายการวันนี้คุณผู้ชม
อ่ะฮะ
นะ มากันเยอะแล้วมากันเยอะแล้ว
ใช่ครับก็อย่างที่คุณต้าบอกให้ผมไปหา คนมาคุยในรายการบ้าง
คนมาคุยแล้วว่าแขกรับเชิญ
นั่นแหละ
วันนี้ขนกันมาเลยขนมาเลย
มี มาอีกสองมาอีกสองมาอีกสอง
แต่โลกสวยไม่มานะครับวันนี้โลกสวยติดธุระนะ
โลกสวยไม่มา
เดี๋ยวดูว่าใครจะมานั่งคุยกับเราบ้าง
ก็
เริ่มจะเป็นสภากาแฟกันแล้วตอนนี้
สภาโชว์บอล
สภาแล้วสภาดอกคำฝอย ติดตามว่าสภาดอกคำฝอยคืออะไรนะฮะลองดูแล้วกันนะ
ก็เทปนี้ก็หลังจากนี้ไปเราจะมีไฮไลท์เชียงใหม่พบศรีสะเกษ
เหมือนเดิม
เชียงใหม่พบศรีสะเกษแล้วก็เป็น ช่วงที่2ของเราที่ว่าเราคุยกันวิเคราะห์เรื่องราวรูปเกม
ยิงยาวเลยอันนี้ยิงยาวเลยช่วงนี้นะฮะ
ยิงยาว มันก็วันนี้ผมเสื้อชลบุรีมีคนให้มา
อ๋ออันนี้คือ
ขอบคุณ
ทีมในระดับพรีเมียร์ลีกนะชลบุรีใช่ไหม
อ่ะฮะ ผมเห็นอาร์มตัวนี้ที่ไรแล้วผม
ทำไมครับ
ขนลุกอ่ะ
ทำไมฮะ
อยากมีมาแปะในเชียงใหม่ FC บ้าง
ขนลุกทุกเทปเลยมึงอ่ะเบิร์ต
ก็กูหูรูดไม่ดีอ่ะต้า
เดี๋ยวเชียงใหม่จะต้องมีใช่ไหมลงอาร์มใช่ไหม
สักวันเราต้องมีตัวนี้
ดาวสัก3ดาว
ไม่ใช่นะอะไรมาล่ะ
นั่นตำรวจแล้วไอ้บ้าอะไรล่ะ
มีบางมงกุฎแปะด้วยนะ
เอาละอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะฮะไปดูไฮไลท์ก่อนแล้วกลับมาดูว่า สภากาแฟของเราสภาดอกคำฝอยของเรา
ดอกคำฝอย
จะคืออะไรโลกสวยเจอกันครับผม
ครับผมครับ
Please control, 'cause I don't care about your heart and soul.
You need to look just like a supermodel. No, baby, this ain't nothing personal. I need face control. I need face control. I need face control. Face control. I need face control. Face control. I need face control. I need face control. Face control.
คุณผู้ชมครับเรายังอยู่กันที่เดิมนะฮะ Show Ball Chiangmai นะครับตั้งแต่เทปที่แล้ว
เทปที่13
8 วันมาแล้วผมนั่งรอที่จะมาดู
ถุยบ้าค่ะชุดก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไหมคุณเบิร์ต
ก็ อยู่ร้านกล่องอยู่
ยังอยู่ที่เดิมนะครับในช่วงนี้นะครับวันนี้ ชิวๆเหมือนเดิมนะครับใช่ไหมคุณเบิร์ต
เมื่อ กี้เรานั่งดูกันสดๆเลย
ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่เลยนะเอ้ยวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์ที่18
เราถ่ายเทปนี้นะฮะหลังจากที่ Chiangmai FC เตะกับศรีสะเกษ FC
เตะ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษยูไนเต็ด
สดๆศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับสดๆเลยคุณผู้ชมนะก็เลยนั่งถ่ายรายการกันต่อเลยวันนี้พี่หนึ่งครับสวัสดีด้วย
ศรีสะเกษยูไนเต็ด ฮะ
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
นี่นั่ง
สวัสดี
พี่สวัสดี
กันสวัสดีพี่เบลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะ
ครับ
เบลโชบอลกับหนึ่งโชบอลนะครับอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้เอาแบบชิวๆเลยนะครับ
ครับ
<laughs> รู้สึกสนุกดีมีคนคุยด้วยเทปที่แล้วอ่ะเลยชวนมาคุยกันอีก
ขอสารภาพเหมือนเดิมคุณผู้ชม
มาไม่ทันไอ้เหี้ยเนี่ย
มาไม่ทันอีกแล้ว ไม่ใช่นั่งรอเหมือนที่พูดเมื่อกี้นะครับมาไม่ทันครับผมเอาละ รู้สึกไงพี่เราชนะด้วยวันนี้ดีใจมากเลย FC
ที่จริงมันควรชนะมาตั้งนานแล้วนะฮะเพราะว่าตามก่อนจะแข่งแชมเปี้ยนลีกอ่ะเรา
<laughs>
ครับ
ถูกวางให้เป็นเต็ง
อ่าฮะ
คู่กับอยุธยานะฮะใน
ฟอร์มเราดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ดีมาหรอกเพราะว่าเราเป็นแชมป์ภาคเหนือแล้วก็ในบ้านเรายังไม่เคยแพ้ใครนะฮะพวกเกจิอาจารย์ทั้งหลายก็ วิจารณ์ว่าเราควรจะนอนมา
เต็ง นี่เป็นคนพูดเองเลย
เรานอนมา
7 ใน 10ที่เอามาอ่านให้ดูใช่ไหมเต็ง
ที่เราทำสถิติมา
โอเคละ
ก็วันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็
รู้สึกไงพี่
ก่อนหน้าก็ดราม่ากันมามากแล้ว <laughs> หลายสาเหตุเหลือเกินนะฮะวันนี้จริงๆผมก็เชื่อว่าแฟนเชียงใหม่หลายคนก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับเกมนัดนี้เพราะไปเยือนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เยือน
ก็ไปดูก็เป็นกำลังใจให้นักเตะเราเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ผลปรากฏว่า มาแปลก
นะ
มาดีตั้งแต่การจัดตัวละ 4-4-2 อ่ะ
โอ้โหหน้าสอง
หน้า2 อ่ะ
นัดนี้
หน้าสอง
แล้วมันแปลกตรงไหนอ่ะมันก็บอก
อยู่บ้านเล่นยังไง
ในบ้านเล่นไงอ่ะพี่
ในบ้านเลยไง
ในบ้านเล่นไง
อะไรไง
เออ
ใน
จัดตัวยังไงอ่ะ
สี่
4-5-1
4-5-1 เออ
4-5-1 คือในบ้านคืออยู่ในบ้านน่ะเล่นหน้าตัว
อ่ะ
เออเล่นหน้าตัวเดียว
เดียว 4-5-1 แต่พอไปเยือนน่ะเล่น 4-4-2
เออ
ซึ่งมันเป็นแผนที่ในบ้านอ่ะควรจะเป็นแผนไปเยือน
เออ
คน
มากกว่าหรือว่าสลับกัน
safe safe หน่อย safe safe หน่อยเฮ้ยเฮียบัง
ครับ
ก็นี่ไงเชียงใหม่สไตล์เฮ้ยน้องพี่ถ่ายรายการอยู่
เออ
อย่ามาแทรก
เข้าครัวไปเลยเข้า
เข้ามา
ออกไป เอาว่าแผนเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันสลับกันอย่างนี้แหละแต่วันนี้เชียงใหม่ครับก็ชนะ
เออ
2-0 เนาะไปเยือนศรีสะเกษสุดยอดมาก
ลูกแรกจากอาริวเช็คในครึ่งแรกและลูกที่สองจากเกต
เก็ต ธนพล
ชนะพล
ครับ
เกตโดของเรานี่เองยิง
ในตัวผู้เล่นพี่เบลว่าไงรู้สึกไง
วันนี้เล่นได้ดีมาก
ตัวผู้เล่น
เล่นเหมือนเล่นในบ้านเลย
เล่นเหมือนเล่นในบ้านเลย
โอ้โห
เออ
เล่นในบ้านเลย
เหมือนเล่นในบ้านตัวเองเลย
<laughs> เอาทำไมพี่พังก็เล่นในบ้าน
เออ
ไอ้นักฟุตบอลหัวสีที่คุณกลัวน่ะ
เป็นไงบ้าง
อะไรนะปีชา
ปีชาเขื่อนคำฮะ
เขื่อนคำ
เป็นไง
หมดสภาพวันเนี้ย
แทบไม่เห็น
สภาพ
แทบไม่เห็น
แห้งมาและดิ
<laughs>
หัวสี
หัวสี
ต้อง
พี่เบลว่าพี่ว่า
ลงมาล้วงบอลเอง
อ๋
บอลไปไม่ถึงข้าง
อยู่หน้า
อ
หน้าเลย
ไม่ได้เออเราเล่นดีมากวันนี้
เขาขยัน
พอใจไหมครับรูปเกม
พอใจ
กับระบบที่มันแปลกๆของพี่
แต่มีลูกปัญหานิดนึง
ยังไงพี่
ฟาวในเขตโทษ
คือเราน่าจะได้ลูกโทษ
เออ
อ๋อ
ลูกหนึ่งของอนุชา
แต่ไม่ได้
ไลน์แมนยกธงแล้ว
พี่กรรมการตีสอง
แต่กรรมการ
ดีสอง
ไม่ให้มีการประท้วงนิดหน่อยข้างสนาม
กรรมการบอกอนุชา
กรรมการบอก
พุ่งพุ่งพุ่ง
พุ่ง
พุ่ง
พุ่งพุ่ง
แต่ไลแมนสะบัดธงว่าฟาว
โอ้
อนุชาไม่ใช่ซัวเรสนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่แมนซีพี่เดี๋ยวแฟนลิเวอร์จะไม่ดูรายการเราพี่
ฮะ อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยดูต้องดูดิเมื่อคืน 3-0
เด็กหงนี่มา
ครึ่งแรกเอาหมอนไปนะเอาหมอนไปเลย
เราคุยกันเรื่องเชียงใหม่ FC ใช่ไหม
กลับมาบอลไทยกลับมาบอลไทยก่อน
FC พี่เบลไงต่อ
ก็มีปัญหานิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โค้ชมาประท้วงก็เล่นต่อตอนนั้นสกอร์ยัง 1-0 อยู่
อ๋อ
เล่นไปแล้วก็ได้อีกลูกนึง
ก็เลยสบายขึ้นเยอะ
ก็เลยสบาย
ก็เลยชิวก็ชนะไป 2-0
แต่ก็มีเรื่องโก
2-0
วันนี้แปลกก็คือเรื่องโก
โกมานพ
โอ้
บนหน้า
วันนี้มานพไม่ลง
มันนับมนหน้า อ๋อ
มานพเป็นตัวจริง
แฟนเชียงใหม่ก็งงนิดหน่อย ทำไมเป็นมานพ
ก็วันนี้มีการโชว์ super save นะฮะแล้วก็มีการโชว์ซูเปอร์เสียวด้วย
ซูเปอร์เสียว
ฮะมัน
ซูเปอร์เสียวไงฮะ
ซูเปอร์เสียวด้วยฮะมีจังหวะออกมาตัดบอลนะฮะผมนึกถึงเดวิดเจมส์อะไรยังไงก็ไม่รู้ในช่วง
อ๋อ ว่าอย่างไรก็ตามยังสู้ คุณแก่นของเราไม่ได้หรอก <laughs> ห่างกว่าเยอะห่างกว่าเยอะ
อย่าพลาดพิงถึงบุคคลที่สาม
เออ
เอาละ
เซฟด้วยสายตา
อ๋อเหมือนจะลงไว้ พูดไปเร็ว
ก็จบไปที่
2-0 โอ้โหผมก็ตื่นเต้นมากคุณผู้ชมรีบขับรถมาอย่างเร็วเลย
2-0
ไม่ทัน
เดี๋ยวขอจิบน้ำดอกคำฝอยนะ
ดอกน้อย น้ำอะไรพี่
อะแด Chiangmai FC
แดงใช่ไหมพี่ครับคุณครับ ครับผมอันนี้ชาเขียว
เรามาถูกทางแล้ว
นี่ชาเขียว
เรามาถูกทางแล้วแล้วก็พวกโลกสวยก็จะได้สวยมากขึ้นมากขึ้นกว่าเก่า
คือมันอย่างนี้ว่าคือเราอ่ะใช่เล่นมันคำถามมันคืออย่างนี้ว่าทำไมเล่นในบ้าน
อ่ะฮะ
กี่แมตช์มาแล้ว
อ่ะฮะ
ไม่เคยชนะเลย ใช่ไหมแต่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยแชมเปี้ยนลีกเนี่ย
แชมเปี้ยนลีกในบ้าน
แพ้ 2ใช่ไหมแพ้2 เสมอ
แพ้ 1
แพ้ 1เสมอ 2แต่ว่าออกไปเยือนทีไรนี่ชนะตลอด
เสมอ 2
ชนะสอง
มันน่าเสียดายคุณผู้ชม คงจะคิดเหมือนกันใช่ไหมทำไมในบ้านเรา
ในบ้าน
ไม่ชนะแต่ไม่เป็นไรโอเคเราชนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอ่ะผมจะเข้าประเด็นต่อไปคุณเบิร์ตแล้วเราโอกาสหรือว่าอะไรเนี่ยมันพลิกนะมันพลิกนะจากที่เราแบบ
คือ จากที่แทบจะหมดหวังอยู่แล้ว
อันนี้ยังไม่พูดถึงประเด็นของทีมตราดที่เรายังติดค้างไว้1แมตช์นะฮะเอาว่าปัจจุบันนะบัตรนาวเนี่ย สถานการณ์เป็นคุณเบิร์ตจากเลย
ตอนนี้เลยนะฮะ
ครับผมอ่ะจัดมา
ตราดนำโด่งมาเลย16คะแนน
ครับ
อันดับ2อันดับ3คือ11คะแนนเท่ากันศรีสะเกษกับระยองเพราะระยองเดี๋ยวรายงานของสายบีก่อนเนาะตราดวันนี้ตราดชนะ Honda 3-2 ใช่ครับเตะพร้อมกันตราดชนะ
พร้อมกันวันนี้เลยใช่ไหม โอเค
Honda 3-2 ระยองเสมอตรัง 1-1 แล้วก็ศรีสะเกษยูไนเต็ดแพ้เรา 2-0 ทำให้คะแนนออกมาเป็นตราด 16 ศรีสะเกษ
ครับ
11 ระยอง 11 เชียงใหม่กลายเป็น8 8 8 นี่ผมตัดแมตช์ของที่เสมอกับตรังตราดไปนะ
อ๋อ ยังไม่รวมยังไม่รวมนะฮะ
ซึ่งถ้าตราดไม่มาตาม
ไม่มา
ถ้าแต้มขาดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากมาเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ระยองกับศรีสะเกษจะยอมหรือเปล่า
งั้น
แน่แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเขาว่ากันเดี๋ยวเขาว่ากัน
ถ้าเกิดเขาไม่มาจริงๆเนี่ยเราจะได้อีก3กลายเป็น11ซึ่งจะเป็นที่1 16แล้วก็ที่2มี3ทีมคือ 11 3ทีมเลยณตอนนี้นะ
ครับ คือขึ้นไปเลยไปที่
เป็นที่ 2 ทันทีเลยที่2ร่วมเลยทันที
เป็นที่2 เลย เนี่ยเห็นไหมเรามีสิทธิ์อยู่1 ใน 2 ตะกะ
อยู่ในตะกะแล้ว
ตามตรรกะ
โลกสวยโลกสวย เราขึ้นไปเป็นที่2ทันทีคุณผู้ชมครับ
อือฮึ
นะสถานการณ์มันเปลี่ยน
แต่เนี่ยปัญหาอยู่ที่ว่าศรีสะเกษกับระยองอ่ะจะยอมให้ตราดไม่มาไหม
จะยอมให้ต่างหรือเปล่า
จะยอมให้ตราดไม่มาไหมเพราะว่ามันมีกฎมีอะไรอีกหลายๆอย่าง
มันต้องเล้าโลมมันถึงจะยอม
พี่อยากให้ตราดมาไหม
จริงๆก็ควรจะมานะเพราะ
อ่าฮะ
ว่าถ้าตามกฎ
คำตัดสินมาแล้ว
กติกาจริงๆคำตัดสินเขาตัดสินมาแล้วว่าให้มีการแข่งใหม่ให้มีการ rematch เนี่ยฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังจะต้อง rematch หรอกนะในเมื่อผลคำตัดสินของคณะกรรมการนะบอกว่าต้องให้ rematch เนี่ย
ออกมาเป็นอย่างนั้นแล้ว
ก็ควรจะต้องมานะฮะ
อ่ะเอาละแล้วแมตช์หน้าแล้วคุณเบิร์ต
แมตช์หน้าเราไป
เราเจออะไร
แมตช์หน้าสายเราเลยนะ Honda เจอระยองต้องช่วยเอาใจเชียร์
ฮอนด้าเจอระยอง
Honda ว่าอย่า อย่า
ดีโลฟิโน
อย่าแพ้
แพ้ระยอง
พี่ใช้อะไร
ฮะ
ใช้อะไร ใช้รถอะไร
ใช้ฮอนด้า
ใจศึกดีกว่าอ้าว
อีกคู่หนึ่งก็ ตราดศรีสะเกษ
ครับ
เห็นไหมที่หนึ่ง16กับ11เนี่ยอย่าให้ศรีสะเกษชนะ
ภาวนาว่าอย่าให้ชนะ
อย่า
อยากให้ชนะ
ให้ศรีสะเกษชนะให้ตราดหลุดไปเลย
ตาหลุดไปเลย
ให้ตราดไปเป็น19เลย
โอ้
เป็นที่หนึ่งของสายเลย
ตราดน่าจะเอาอยู่แหละเขาเอาอยู่อยู่มั้ง
บ้านตราดครับ
ดู
ดู อู้
โหดโหดพี่เบลคิดว่าไงเอาอยู่ไหมศรีสะเกษเอ้ยตราดเอาศรีสะเกษอยู่
ตราด
เอาอยู่
ไหม เอาอยู่
เอาอยู่อยู่แล้วแข่งในบ้าน
เขาคึกมากแล้ว
ตอนนี้คะแนนเขาถือว่า
เรียก
นำค่อนข้างใช้ได้
ลอยลำ ลอยลำไปแล้ว
เราก็เชียร์ให้เขานำไปเลย
ให้ไปเลยไปไกลๆเลย
ไปเลยที่หนึ่งไปเลย
ไปเถอะ มึงไม่เป็นที่หนึ่งเถอะ
เออ
เอาไปเลยทีหนึ่งไม่ไหว
เราขอที่สองก็ได้
ส่งกับปอ
แล้วก็
ตอนนี้เราเหลือกี่แต้มที่ต้องเก็บนะ
12 แต้ม
12 แต้มนะฮะ
เหลืออีกกี่แมตช์4แมตช์
4 นัด
4แมตช์นี่คือรวมกับ
เหลือรวมตราดด้วย
รวมตราดด้วยเหลือ4แมตช์นะครับเรามี12แต้มให้ไปเก็บ
มี ให้ไปเก็บ
นะ
12 แต้มมีอยู่8เราแม็กซ์สุดคือที่20
ครับ แม็กซ์สุดที่20ก็ต้องลุ้นดูว่า
อ่า
เอางี้เหมือนพี่จ๋าได้บอกว่าเอาแมตช์ต่อแมตช์
ตาม
ว่ากันแมตช์ต่อแมตช์นะครับเชื่อว่าโอกาสมันเพิ่มขึ้นละ ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะต้องลุ้นดูเนาะต้องวิเคราะห์กันทีละแมตช์ทีละแมตช์กัน
Beautiful world
นัดหน้า
Beautiful
โลกสวย
นัดหน้าเรา
โลกสวย
โลกสวยโลกสวย
จะไปเจอใคร
นัดหน้า
นี่นัดหน้าก็คือเราวันเสาร์ที่24เนี่ยที่ผมพูด
เราจะ
Honda เจอระยองเสาร์ที่24นะตราดเจอศรีสะเกษ
ครับ
ตรังเปิดบ้านรับเรารับ Chiangmai FC
อ๋อเราไปเยือนอีกแมตช์หนึ่ง
ใช่ครับเราไปเย
อ๋อไปืตรังที่ไปป่ะ
อนตรัง
ไปเยือนตัง
ไปที่ไปยองไปตังที่
ไปตังนี้
ไม่ใช่นะอันนั้นมันระยอง
ไปต่อตัง
ได้มึกไหม
ไปไหม
ก
อ๋อ
็ตรังเนี่ยฟอร์มพักหลังมาเนี่ยรู้สึกยังไม่ชนะใครมาเลยสัก3-4 นัดละ
ล่าสุดก็เสมอใช่ไหมวันนี้เสมอ
เสมอวันนี้เสมอกับระยอง
ตรังเราโค้ชปอนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับเกมล่าสุดเราเจอกันในรอบแชมเปี้ยนลีกนี่แหละเราเปิดบ้านเสมอ
FC
กับตรัง
2-2 โกงความตาย
อ่า
โอ้ยเราอะเชียงใหม่ตอนนี้คึกสุดขีดนะครับคุณผู้ชมแค้นสุดขีดด้วยมันบวกกันหมดแล้วฮะไม่ต้องห่วงนะฟอร์มแต่ละคนใช่ไหมวันนี้
ฟอร์มดี
ตอน
ดีไหม
วันนี้เราจัดเต็มนะ
นี้เสือหิวมาก
เสือหิว
เราค่อนข้างจัดเต็มเรื่องตัวผู้เล่นวันนี้พอสมควรเพราะว่า
โอ้ยกินได้ทุกอย่าง
ในการจัดตัวกองกลางหรือกองหน้าหรือปีกหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ของเรามีตัวที่มีความเร็วสูงจรวดทางเรียบอยู่หลายคนนะฮะ
อุสมัน
วันนี้วางอุสมานในปีกซ้ายแล้วก็มีเกตโดกับวรุษเนี่ยสลับกันเล่นทางขวานะ
น่ากลัวน่ากลัว
ข้างหน้าจัดเต็ม2คนอบูบาก้ากับอาริวเชคนะฮะ
นุชาอีกลงมา support ก็ได้
ครับมีมุชายังมีการเปลี่ยนลูกรัดลงมาอะไรอย่างเงี้ยยังมีอามัว
มัวอีก
ซึ่งยังนั่งสำรองรอเสิร์ฟอีก
คือนำ 2-0 ปุ๊บนะครับ นำ2-0ปุ๊บเอาอนุชาออกเอาลุงรัตลงไปเพื่อให้ว่าเขาจะมาพับสนามบุกไม่ได้เพราะมีทั้งอุสมานแล้วก็ลุงรัตที่เป็นจรวดทางเรียบอ่ะยืนเกาะเส้นอยู่
ครับผมยังมีกองกลางอย่างวุฒิพันธ์นะเบอร์2นะ
วุฒิพันธ์ลงไปช่วยอีกรอบ
แต่ละตัวนะเจ๋งๆอยู่แล้ว
ช่วยอีก ครับ ถ้าเราจัดเต็มไม่มีกั๊กหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรากับตรังเนี่ย
ครับ อืม
ปอนต่อปอนถ้าเป็นมวยนะน้ำหนัก
ปอนต่อปอน
ปอนต่อปอน
ปอนต่อปอนน้ำหนักต่อน้ำหนักเนี่ย
อืม
โค้ชชื่อปอนเนี่ย
เอ้ยอย่า
โค้ชปอนเอ้ยอย่า โค้ชปอนก็ไม่น่าจะเอาเราอยู่หรอก
ใช่ก็น่าจะผ่านได้
โลกสวย
โลก
โลกสวยโลกสวย
โลกสวยไหมฮะ เดี๋ยว
เฮ้ย
แกมานี่ลำบากนะฮะเดี๋ยวพี่จ่ามานี่
เพลงของอะไร นินอัมสตรองว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเถียงกันอยู่นั่นเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ววันนั้นก็เถียงกันอยู่
แล้วที่ขึ้นดวงจันทร์ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่อันนั้นแรงอัมสตรอง
ไม่ใช่
แลนอัมสตรอง
แลนนี่ แลนไม่ใช่ขึ้นลงจานนินไม่เหรอนินลงจานเหรอ
แรง
แลน
อัมสตรองขี่จักรยาน
แลนปั่นจักรยาน
ที่ว่ายน้ำที่ว่ายน้ำใช่ไหม
หาพี่จ่าดิหาพี่จ่าดิ
ไม่ใช่โอ้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องกลับมาก็คือ
เอาคือว่า
ตามตรรกะและความน่าจะเป็นแล้ว
ตามตรรกะ
ก็คือตอนนี้เราอ่ะเป็นที่สองนั่นแหละ
โอ้โหจริงเหรอขึ้นมาแล้วเหรอ
พูด ก็
ที่สองร่วม
สองร่วม
ที่สองร่วมคืออันนี้เอ้ยยังดิมัน เรามีเราเตะเราตามศรีสะเกษกับระยอง3แต้มเนาะแต่เราเตะน้อยกว่า1นัด1นัดเรายังมีโอกาสที่ถ้าพูดถึงไอ้1นัดที่ค้างไว้เนี่ยเราชนะเราก็คือที่2ร่วมกับเขาแล้วตอนเนี้ย
ครับ ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเอาสลับแชมเปี้ยนลีกนะฮะ5ทีม เราจะเอาแค่2ทีมนะฮะขึ้นไปดิวิชั่น
หกหกหก
6ทีม6ทีม6 ทีม
หกทีมสายละ6 ทีม
ภายใน6 ทีมเราจะเอา2 ทีม
ที่ 1กับที่ 2
ที่1 เราไม่ถึงละเอากันตรงๆตะกะตะเกะอะไรกันตรงๆ
อย่ามาโลกสวย
โลกสวย
อย่าโลกสวย
เออ
อันนี้มันพูดเองนะผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว
ให้ตาดเอาที่หนึ่งไปเลย
เออ
นะฮะเราลุ้นที่2ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
เต็มที่อยู่ที่2ดีกว่า นะครับ จะเล่นดีใช่ไหมมันจะเล่นดีไหม
เล่นดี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 
ใหม่ลงมาใหม่
วรุษโอ้โหตายหมดอะ
ใครตาย
มรุษลงไปมันโหดไงเหน็บปืนมายังมัน
จะบ้าป่ะ
โหดโหด
อันนั้นมาเฟีย
แต่วรุษลงวรุษตอนนี้รู้สึกวันนี้ที่คุณต้าชอบให้วรุษยืนเป็น playmaker ตรงกลางครับ
เฮ้ยผมชอบ ผมว่าเขาดูนิ่งดี เขามีบทบาทใหม่ที่นิ่งดีอะไรเงี้ย เอาเรียกว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อย
ก็ยืนตรงกลางเป็นหลักใครเผลอวรุษก็ออกไปยืนเส้นไปเกาะเส้นข้างเข้าไปเปิดอะไรอีกเงี้ย
โอเค ครับผมเรียกว่าวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรพลพรรค Chiangmai FC เนาะทำความสุขให้กับคนเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะออกไปเยือนแล้วก็ชนะศรีสะเกษนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขกันด้วยนะฮะแล้วก็วันเราจะเจอแมตช์ในบ้าน
อ่าฮะ แมตช์ในบ้าน
เอาแมตช์ในบ้านอ่ะ
2 ธันวาพบ
2 ธันวาคุณผู้ชม
ไทยฮอนด้า
ครับผม
แต่เดี๋ยว เอาวันที่24
24
เสาร์ที่24ก่อน เราไปเยือนตรังเนี่ย
เป็นรัง
ส่งใจไปเชียร์ทุกคนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าใครวันที่2 ธันวาใครไปดูที่700 ปีนะครับ
ครับ
เราต้องขับฟีโน่ไปกันนะครับ
We love ฟีโน่
ทำไมล่ะ
We love ฟีโน่ยามาฮ่าเว้ยเฮ้ย
อ๋อ
กูยามาฮ่าเว้ยเฮ้ย
พี่หนึ่งต้องเปลี่ยนรถ
<laughs>
ผมก็จะขอจิบน้ำดอกคำฝอยกันนะ
พี่หนึ่งต้องเดินโอ้ยเหนื่อยกันเลยเกินเอ้าโชนคุณผู้ชม
ก็ใน เทปนี้ก็หอมปากหอมคอมาแล้วเนาะ
ขอให้มีความสุขกันนะครับแล้วก็ขอให้ส่งใจเชียร์ CMFC เหมือนเดิมนะฮะถ้าใครมีเวลาว่างตามไปที่ตรังไปกินหมูย่างคอหมูย่างกัน
หมูย่างตรัง
โค้ชปอนรอปิ้งให้อยู่ที่นู่นนะฮะใช่ไหม
ไปกินหมูเลยเหรอ
ไปกินหมู
ไอ้
ไอ้ยา
ยะไอ้ยะ
เราจะไปกินหมูถึงตรัง
อ่ะเอาว่าวันนี้เราฉลองกันต่อดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวพวกผมขอขอบคุณชาวบ้านก่อนดิ
ยังไม่ขอบคุณเหรอ
เดี๋ยว
ไม่สนแล้วตอนนี้
ไฮไลท์ก็ขอบคุณไม่ของศรีสะเกษก็ SMM TV แล้วกันนะ
เลือกกัน
แล้วก็ขอบคุณสถานที่
ที่ไหนนะ
ร้าน กล่อง อีกแล้วนะฮะ เบียร์ถูกมากครับคุณผู้ชมครับ3 ขวด25
มีฟาร์มโชคชัยอะไรด้วย
มีฟาร์มโชคชัยด้วยครับร้านผม
ทำไมครับ
มีฟาร์มโชคชัย
เขาเลี้ยงวัวเหรอฮะ
เดี๋ยวต้องมาดูป้า
ต้ องมาดูต้องมาดูต้องมาดูต้องมาดู
โอเคขอบคุณเลย
แล้วก็ขอบคุณสโมสร Chiangmai FC
ครับผม
ที่ทำทีมฟุตบอลดีๆให้พวกเราได้ดูกัน
คงเหมือนเดิมนะขอบคุณนักเตะใช่ไหม
ครับผม
ขอบคุณจริงๆอะไรจริงนะ
ครับขอบคุณครับ
และทีมงานด้วยคุณสโมสรนั่นแหละฮะ
ขอบคุณ ทีมงาน แฟนบอลแฟนรายการทุก
สุดยอดคุณสุดยอดจริงๆคุณชนะทีไรผมไม่เคยได้ดูคุณทักแมตช์เลยคุณรู้ไหมพวกคุณรู้ไหม
คนที่รัก Chiangmai FC นะ <laughs>
นัดหน้าอย่าดู
นัดหน้าน่าจะ
ด้านหน้าไม่ต้องดูต้า
แนะนำอย่าดู
รู้ตัว
ผมเริ่มแบบ ผมไปแล้วไม่
ไม่ทันสักทีเลย
เขาเรียกว่าตัวอะไรสักอย่าง
ละผมว่าชนะผมไปผม
ตัว
ไม่เกี่ยวนะตัวอะไรตัว
ชนะ
กัน
โชคดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อันนั้นตัวอะไรคุณพี่พูดอะไร
ตัววรนุช
อ๋อวรนุช อะไรวะ
เฮ้ย
เอา
ก็
ละเอาวันนี้หมดเวลา
มีอะไรก็ติดต่อพวกเราทางเพจ Show Ball Chiangmai ข้างล่างนี้ได้นะครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เบลนะ
ขอบคุณพี่เบล
ครับ
โฆษณาร้านบะหมี่หน่อยนี่บะหมี่เอาไม้อยู่นี่
ร้านบะหมี่เป็ดย่างครับ
มามีเป็ดย่าง
ฮ่องกง
มาเป็นย่างฮ่องกง
ส่งมาจากฮ่องกงเลยเป็ด
เป็นผู้กระทำความผิดย่างเป็ดมา
เป็ด ไม่ใช่
ให้พี่
ประเทศฮ่องกงเกาะฮ่องกง
อ๋อนึกว่าส่งมาจากในนั้น
รายการไม่มีให้แบบเอาสโมสรมาหาผลประโยชน์ใช่ไหม
ที่อยู่ตามข้างล่าง
ที่เรา
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมเอาสโมสรมาหาผลประโยชน์ตัวเองไม่มีใช่ไหมเอาแค่แนะนำเฉยๆนะครับไปชิมกันได้นะพี่เบลอยู่แถวอะไรนะแถว
ไม่มี
อยู่แถวสารพีครับ
สารพีนะครับโอเค ฝากอะไรไหมฮะ
ขอบคุณน้ำดอกคำฝอยนะฮะ รู้สึกว่ากินแล้วมันกระชุ่มกระชวยดีนะ
อยากฝากอะไรถึงโลกสวยไหมฮะ
ฝากถึงร้านอัมสตองนะฮะ
แล้ว
ที่
นีนอัมสตรอง
นินอัมสตองที่เป็นนักว่ายน้ำฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ฝากถึงพี่จ่าได้ไหมไม่ได้มาวันนี้
ครับโอ้โหนี่รอท่านมุกนะฮะว่านัดกันไว้ว่าจะมาปิ้งมาย่างนะฮะมายำกันก็ไม่ได้มาเดี๋ยวนัดหน้าแมตช์หน้าแล้วกันนะไปเจอกันนะฮะ
น้าฉ่ำด้วยฟังไว้น้าฉ่ำ
น้าฉ่ำโลกสวยด้วยฮะครับฝากถึงน้าฉ่ำโลกสวยนะ
เอาท้ายสุดนี้ขอบคุณ ชาวเชียงใหม่เนอะเจ้าทุกคน
ครับผมครับ
ลากันไปก่อนครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา